เงามืดของตวลสเลง กลางกรุงพนมเปญ มีอาคารเรียนเก่าเงียบๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโรงเรียนมัธยม ตวลสเวเปรย ทศวรรษ 1960 เด็กนักเรียนเคยวิ่งเล่นในสนาม เสียงหัวเราะดังลอดออกมาจากห้องเรียน แต่เดือนเมษายนปี 1975 ความเงียบได้เข้ามาแทนที่ทุกเสียง หลังเขมรแดงภายใต้การนำของพลพตเข้ายึดอำนาจ อาคารแห่งนี้ถูกปิดตาย โต๊ะเรียนและกระดานดำถูกเคลื่อนออก หน้าต่างถูกขึงด้วยลวดหนาม และที่นี่ได้รับชื่อใหม่ ตวลสเลง หรือที่รู้จักในรหัส S-21 จากสถานที่ให้ความรู้ กลายเป็นศูนย์กักกันและสอบสวนที่ผู้คนในยุคนั้นหวาดกลัวที่สุด และเมื่อประตูเหล็กบานนั้นปิดลง โลกภายนอกก็ถูกตัดขาดไปตลอดกาล